ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีรับสู่รายการ The Costcast Gaming นะครับผมอยู่โกลเอคลอสนะฮะที่เกมทุกคนกำลังรับชมตอนนี้นั่นคือ Assassin s Creed 3นั่นเองนะครับก็เนื่อเลยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับดิจิตอลคีย์สโตร์นะครับขายเกมแบบดิจิตอลดาวน์โหลดรวมไปถึงเกมมิ่งเกียร์นะครับผมตอนนี้ครับเอ่อตอนนี้นะครับเฮทแคมเคนเว์นะครับก็ได้จัดการกับแบดแบดร็อกนะครับที่ไปลุกลานชาวโมฮอคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะเริ่มมิชชั่นต่อไปกันเลยครับเดี๋ยวจะมาดูกันฮะว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกเหรอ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 เอาใช่ป่ะเอาใช่ไหมอุ้ยโดนฟัดเอาใช่ป่ะคุณผู้หญิงรอบครับกำลังสู้กับทหารอยู่ครับพวกนี้แม่งเรับอะไอเอาเหรอไอจวงเขาให้อทะลุอีกแล้วมาดิมาดิมาครับให้สองคน ให้สองคนให้สองคนเฮ้ยยังไม่หมดนี่หว่าเอ้าเดะเอาเดะเอาดิจบข่าวครับเดินกลับอย่างเท่เฮ้ยกลัวอะไรกลัวอะไรโอเคเราเริ่มมิชชั่นต่อไปเลยครับ Kenway. the find then? you Did it lost คุณเคนเวครับหาอะไรอยู่ครับก็ไม่มีอะไรมากหรอกคนหนึ่งเขารอคุณอยู่ข้างบนเนี่ยครับท่านสุภาพบุรุษไม่เป็นไรนั่งเถอะเขาคุยอะไรต่อไม่รู้ครับแปลไม่ออกครับอ่านซับกันเอาเอง ก็หลักๆนะครับเอาง่ายๆเฮทัมเคนเวก็จะให้ชาสลีเนี่ยครับเข้าเป็นเทมพลานะครับเนื่องจากว่าชาสลีเนี่ยแสดงความจงรักภักดีต่อเฮทัมเคนเวนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีการทำพิธีสวมแหวนแล้วก็สาบานสามข้ออะไรประมาณนั้นนะครับลองดูคัสซีนกันครับผมอ่านเดอะฮอบบิทรอากำลังมันพอดีเพิ่งซื้อมา <laughs> he has proven himself a loyal <laughs> <disciple laughs> <and> servant <laughs> unerringly since the day he came to us. He should be able to share in our knowledge and reap all the benefits that such a gift implies. Are any opposed? Very well. Charles, come, stand. Do you swear to uphold the principles of our order and all that for which we stand? I do. And never to share our secrets nor divulge the true nature of our work. I do. And to do so from now until death, whatever the cost. I do. Then we welcome you into our fold, brother. Together, we will usher in the dawn of a new world, one defined by purpose and order. Give me your hand. You? Are สีหุนที่สามเราจบกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ได้เล่นเฮทัมเคนเวกันละจะไปเล่นตัวอื่น ตอนนี้ก็กลับมาที่ปัจจุบันนะครับรน,นั่นคือเดสมอนของเรานะั่นเอก็พ<ๆ>ูดกับพวกนี้ครับเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ <S <S ตั้งแต่แรกเลยนะครับ hey, he s <S เพราะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเดสมอนยังไม่ได้ออกมาจากเครืออนิมสัสเลยครับ เขาแล้วก็เล่าทุกอย่างให้ฟังรมา้นแล้วก็มีปากเสียงกับพ่อนิดนึงนะครับ ไม่จริงับเพราะว่าพ่อจะรู้ไม่ทำไมวะไอ้พวกเนี้ยเดสมอนทำโน่นเดสมอนทำนี่จะบังคับกันไปถึงไหนวะพ่อฮะ ก็เหมือนกับว่าทำไปพวกนี้ที่ทำไปทำไปก็ตายกระดาษเหมนพลยต่อยดิหมัดหนึ่งหมัดหนึ่งปากเสียเอามึงพ่อก็บอกว่าที่ทำไปทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะเพื่อแกนะเว้ยไม่ได้ทำเพื่อใครเลยรู้เปล่า running out of right. time. It was unusual. Well, I'm just going to pretend that this never happened and get back to bringing everyone up to speed on where we stand. The news isn't good. It appears this temple is powered by a collection of um, well, I guess they're batteries. You found one on your way in, but there aren't any more, at least not down here. Any idea on where we can find replacements? Not yet. So i intend to tiptoe into the Abstergo database now if i can cross-reference these particular devices with their database then maybe we'll get lucky see what you can do obviously anyway desmond you can either take a look around here or we can head back to the animus <coughs> จอยคอนโทรลได้ยางโอเคเดี๋ยวพอกลับไปเราจะไม่ได้เล่นเป็นแคทแคมแล้วนะเราจะไปเล่นเป็นราดูนกันราดูนก็คือลูกของแคทแคมเคนเวกับผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะครับจริงๆมีชื่อเต็มอยู่ราดูนอะไรสักอย่างแต่ผมขอเรียกสั้นๆว่าราดูนแล้วกัน agungwe dat sun a wan nungwe zini ot nezegode ya ogun a zewajera siri adi zax nehaftam kwa kwae unte zini to kwanyo ohondo ya hawitun ya dehagana hagana ra zinuera ojoqua templar agweo tadi darhoks darhox <laughs> ne anha at ketsaoni zigat ke sun a ya higun saganda gandanu a kato zini sa gara และที่นี่ก็คือหมู่บ้านของชาวโมฮอกนั่นเองนะครับคานาตาเซตอนคานาตาเซตอนอ่าภาษาอินเดียนแดงนี่จะผมไม่เข้าใจนะครับวิแม่มาค่ะเหมือนแอบดูหนังสือโป๊ะสวัสดีแม่สวัสดีตอนเช้าทำอะไรอยู่ก ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกแม่เอ้ยระดุนเล่นกันดกว่ะโซนี้ฉันเบื่อล่าแล้วอะ่ะไันเบื่อล่าสัตว์แล้วไปเล่นกันดกว่าอย่าไปไกลมากเอ้ยไม่ใช่กลับมาเหมือนประมาณว่ากลับมากินอาหารค่ำด้วยนะอะไรประมาณนั้นนะครับเราก็ต้องตามเด็กๆอพวกนี้ครับ ทำไปเล่นครับมึงจะชวนกูเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยอยากเล่นเกมอ่ะพาไปร้านเกมเลยเด้ไปนั่งร้านเกมกันดีกว่าเล่นทำไมเนี่ยเนี่ยไปร้านเกมกันแม่ให้มาสิบบาทเล่นได้ครึ่งชั่วโมงเฮ้ยน้องหมาน้องหมามาด้วยเอ๊ะวัดีหมาไปเล่นกับเราด้วยเหรอวะ อันนี้ก็ไล่หมากลับบ้านไปครับก็ไปกบไปชิュชิ้ชิュหมาก็กลับไปแล้วครับระวังเลยนะเด็กๆอย่าออกไปจากหมู่บ้านไกลมากนะครับลุงรับลุงไต้ครับ,กรบเก็บแม่งลงุงบางทีเราก็ควรจะกลับไปนะเดีย๋ยวอาจจะมีเอ่อพวกหมาป่าพวกหมีตัวใหญ่อยู่ในนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็มีคนยิงไปเองอะ่ะเอาเลยครับดูดูดมันจะเล่นันไรไหนจะเล่นอะไรกันเนี่ยฮะซอนแบอบโคตรคลาสสิกลยเล่นซอนแบอบอ้าวหยิบหยิบหยิบซุ่มกันซุ่มกัน ไม้สั้นไม้ยาวไอ้เชี่ยกูไม้สัน้นไอ้เชี่ยเป็นเฉยหนึ่งสองสามสี่อ๋อพี่อหนึ่งร้อยเลยเหรอมันเป็นเด็กขี้โกงเนี่ยนับเลยอืม แต่นี้เราก็ต้องหาบาะแสนนะครับว่าไปแอบที่ไหนครับลาดูเนี่ยจะพิเศษกว่าชาวบ้านก็คือประสาทสัมผัสไวได้กลิ่นไวแล้วก็แบบเป็นคนที่เก่งอยู่กับป่ากับเขาอะครับนะตอนี้เราก็ต้องเดินหาเบาะแสนะครับผมเหมือนเล่นเป็นนักสืบกันเลยทีเดียวนี่นี่มีสีขาวๆแบบนี้ครับรูปแว่นขยายนะครับดมๆจับๆดมๆหรือว่าไปแอบที่ไหนวะแล้วเราก็ดูในแมพครับเฮ้ยเราเห็นะไรแวบๆบแบบเดี๋ยวตรวจดูตรงนี้ก่อน เฮ้ยนี่ไงใกล้ๆเรานี่ไงเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วครับหนึ่งคนครับให้กูเป็นคนหาอย่างเงี้ยแหละพุ่งพลาดแล้วบอกให้กูเก่งเว้ยลาดูนบอกกูเก่งอ่าแล้วครับเบาแสเบาแสอยู่ตรงนี้อ่าหาอีกหาอีกรอบนึง อาา้าวอยู่ตรงนี้เลยวะออกมาออกมาออกมาเอา้าโดนเจอแล้วรู้ได้ไงเนี่ยรอบหน้าฉันจะแอบให้ดีกว่านี้ไม่รู้แน่นอน,นอแอบกี่รอบกลัวหามเจออยู่ดีอะ่ะ <c oughs> จริงๆนะเดี๋ยวเราไปหาที่ต่อไปเลยดีกว่าครับซ่อนอยู่ไหนออกมาออกมานี้ออกมานี่ออกมานี้ จะให้พี่ไปหาหรือจะออกมายอมดีๆฉันหิวแล้วอ่ะมึงหิวรีไปไหนเนี่ยรีผิวไปหนเพิ่งวันเล่นเองอ้วนเอ้อ้าวมีเบาะแสครับมีเบาะแสครับลบลบลบ,ลบ,ลบเอ้ยตรงนี้มีรูปเป็นขยะอกีกเพื่อความชัวเจะช้ามากล่ะผมว่าตรงนี้แน่เลยวะ่ะ คือในการเล่นมิชชั่นนี้นะครับห้ามหาพลาดแม้แต่ครั้งเดียวนะคะถ้าเกิดจะเล่นให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ย่องเข้าไปก่อนถือดึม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 ถือดุมถือดุมอยู่ในเนี้ยวะอ้าวออกมาเฉยเลยเอากูยังไม่ได้กดหาเลยกูแค่เข้าไปข้างในเฉยเอ้าวน,นี่หากันครบแล้วใช่ปะ่ะโอเคงั้นเรากลับไปกันดีกว่าครับเราหากันครบแล้วครับตอนแรกเอ้ยมันต้องให้กดหาไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมกูกระโดดเข้าไปเฉยเลยวะเอ,อ๊ะช่างมันเถอะครับไปต่อดีว่วครับตอนนี้พอเพื่อนๆเราก็วิ่งตาวไปแล้วเล่นกันอีกสักเกมไหมเดี๋ยวกูไปแอบบ้างพวกมึงมาหามหจะดกดดูนี่มาเล่นอีกรอบได้เลยถ้ากูเป็นอีกนี้กูเลิกเล่นนเ้ย อ้าวตามึงแล้วมึงเป็นออสการเดกกินีออสส์เดย์เอร์ดียวสเราก็ต้องไปหาเทียบครับแอมไหนดีวะแอมไหนดีวะแอมไหนดีวะมีเทียบเยอะแยะเลยต้องไปไกลๆหน่อยครับมันจะได้หาเราไม่เจอครับไปเร็ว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  เห็นได้ไงปุ่มมาข้างหน้าเฮ้ยจิ้งจอกนี่นี่นี่เมื่อกี้เราโดนเจอตรงนี้ใช่เดี๋ยวมันมาหาได้เอ้ยไม่ใช่เราหามีคนเราหาคนเจอตรงนี้ใช่เดี๋ยวโดนหาได้แล้วก็แอบเลยครับผมไม่เจอแน่นอนอ่ะไม่เจอแน่นอนอ่ะเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเลยเนี่ยเฮ้ยอันี้มันคนที่อยู่กับ เฮแทมไม่ใช่เหรอเอาเฮ้ยลีโอ้ฮิกกี้ก็อยู่ด้วยวะเฮ้ยนี่มากันครบคณะเลยเนี่ยยกเว้นเฮแทมกรรมไม่นายทำกันเรางี้เฮ้ยฉันคุ้นๆหน้าแกเว้ย เราเคยเจอมาก่อนปะวะอ้าวถุยน้ำลายใส่หน้าด้วยเป็นไงลาดูนมึงเจ๋งมากสุดยอดอ,อย่างงั้นมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะปล่อยฉันไปเฮ้ยฟังดิเขารู้มาจากภาษาอังกฤษด้วยเฮ้ยฉลาดเหมือนกันนี่วาจะเก่า <c oughs> ด้วยวะจะมีคำถามจะมาถามแค่นายตอบมาว่าหมู่บ้านน่ะอยู่ไหนและฉันจะไปได้ยังไงและฉันจะผาและนายจะพาฉันไปได้ไหม มิเงนฉันจะบีบคอกระให้ตายจะหักคอแกแล้วก็เผาร่างเล็กๆของแกหายไปแล้วก็จะเป็นอาหารให้สัตว์ดูดูมันขู่ดิขู่จะน่ากลัวอะไรยี้มันเป็นเด็กนะเว้ยมึงนี่เก่งกับเด็กจังเลย ปล่อยกูได้สักทีมึงนี่เลวๆเนาะตบเด็กเตะหมาท้าผิงต่อยเนี่ยมึงอะก็พูดถึงพี่น้องชาวโมฮอคของเราด้วยนะครับบอกว่า <thin> ะไปเผาจะไปทำลายอะไรให้หมดไม่ให้เหลือแม้แต่ซากแกชื่ออะไรหัวเลาะด้วยฉันชื่อชาร์สลีถามใหม่อ่ะฉันจะหาแกให้เจอ <c oughs> ฉันจะรอดูนะ <c oughs> ไปเถอะอดี๋ไปถือสาวกับเด็กเลย ไอ้มึงมงเอ้ลบไป็มึงมึงมครมบมีประเด็นแล้วครับมึนครับแล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมดเนี่ยโน่ no, มึนหัวด้วยเยี่ยมฟาดกูซัดส,สลบเลยแบบนี้นี่มันก็ตอนเย็นตอนกลางคืนแล้วนี่หว่าเฮ้ยกลับหมู่บ้านก่อนครับแม่งขู่ว่าจะทําอะไรหมู่บ้านเราว่ะชิบหายแล้วรีวิง่งเลยลาดูนแม่มึงจะตายไหมนะไปเร็วมาลาดูน ห่วงแม่คนเดียวแล้วตอนนี้ไปเอ้าโหไฟไหม้เลยครับไม่ไม่ไฟไหม้หมแล้วว่าแม่อยู่ไหนแม่แม่อยู่ไหนโอ้ยนี่มีคนเจ็บด้วยแม่ฉันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหไอ้ชีอะไรเนี่ยโอ้ยกดบีลัวๆกดบีลัวๆับีในจอยนะครับไม่ใช่ในคอมนะครับแม่อยู่ไหนเนี่ยแม่เอาเอาเอาเระวังเระวังเระวังราวางลาดูระวัง อีกตัวเล็กๆก็แบบนี้ก็อันตรายเนี่นะเอาสไลด์ไปแม่แม่อยู่ไหนเฮ้ยนี่เฮ้ยแม่อยู่ข้างในว่ะเฮ้ยลาดูนแม่อยู่ข้างในอ๋อไม่ได้เหรอวะเฮ้ยแม่อยู่ข้างในว่ะมาแล้วแม่มาแล้วรอก่อนอุ้ยแม่ทำใจดีไว้แม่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 ทำใจดีไว้ ม่ช่วยแล้วไม่ลูกออกไปซะตอนนี้ไม่ไม่ออกไปฉันจะออกไปกับแม่มันช้าเกินไปแล้วจงมีชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อจงอยู่จงแข็งแก่งขึ้นซะไม่แม่หยุดไม่ฉันคิดว่ามีแต่เธอเท่านั้น พี่รู้ว่าอะไรวะ but you know that I will be at your side always, always and forever เราพลาดแล้วะแย่ไม่ออกคำไม่ง่ายแต่แปลไม่ออกไม่อยู่จะช่วยแม่ออกไปจะช่วยแม่ออกไปฉันรักเธอนะลาดูออกรักลูกตัวเองนะครับก็สรุปได้ประมาณว่าจงมีชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับแล้วก็จงแข็งแกร่งเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่งทุกซะ อะไรประมาณนั้นนะครับ9ปีผ่านไปครับนาก็อีสลาดูลก็โตเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับอันนี้อายุน่าจะประมาณ15-16ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาต่อมิชชั่นหน้ากันดีกว่าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับดิจิตอลคี y s สโต e นะครับขายเกมแบบดิจิตอลดาวน์โหลดงไปถึงเกมมิเกียนี่ฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ